นะนะนะ ทางโน้นอ่ะตื้นทางโน้นอ่ะ ฝันฝันฝันเดินไปทางโน้นทางโน้นตื้น นั่นนั่นเดินไปใกล้ๆร่มอ่ะป่ะ เดินไปทางร่มอ่ะตื้นกว่า ลื่นนะลื่นนะ ลงไปได้อยู่ ลงไป
ก็ได้ไหมก็ได้
ตัวเองอ่ะลงไปได้อยู่ตรงนั้นอ่ะ น่าพาไปนั่งอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว
จะปิด กี่โมงนะ5:30อ่ะ
ไม่รู้
17 นาฬิกา ปิดไวจังวะ
เหลือเวลาอีก30 นาที การพักผ่อนและเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ทางสวนน้ำโคราช4ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการค่ะขอบพระคุณค่ะ
เมื่อกี้เจอคนหนึ่งไม่รู้ใช่คนนี้หรือเปล่าผู้หญิงเหมือนกัน ไม่ใช่คนนี้หรือเปล่า วางไว้วางไว้
โคราช4ขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการ ทางสวนน้ำเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9:30 น. เวลา 17 นาฬิกา ขณะนี้เวลา 16:30 น.เหลือเวลาอีก30 นาที ในการพักผ่อนและเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ทางสวนน้ำโคราช4ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ดูยางแล้วนะ
นู้นน่ะทางนู้นน่ะสไลด์ลงทางนู้นน่ะ ตรงนั้นมันใกล้ๆอ่ะ